สวัสดีครับผมมาพบกับคุณต้อมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับของ เกาหลีนะครับยี่ห้อหนึ่งที่เห็นก็บอกว่า รสนี้ค่อนข้างเผ็ดมากนะครับ ขอเป็นยี่ห้อซัมยัง Hot Kitchen นะครับ Chicken นะครับราเมง ครับเป็นแค่ว่า สูตรไก่เผ็ดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบถ้วยขนาดเล็กนะครับที่ซื้อมา ก็เอามาแบบ sample กันก่อนนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมา เริ่ม ดูข้างในก่อนอันดับแรก พอเปิดมาดูข้างในนะครับ ก็จะเห็น ราเมงนะครับที่อยู่ในถ้วย แล้วก็เครื่องปรุงอีก2ชิ้น นี่น่าจะเป็น เครื่องปรุงสุดเผ็ดของเขานะครับ ตามฉบับ เกาหลีแล้วก็ ผักแห้งนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาเติมน้ำร้อน ก่อนนะครับ ตัวนี้ พอเติมน้ำร้อนก็ พอประมาณนะครับ เติมน้ำร้อนเสร็จก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ4นาทีแล้ว ถึงจะมาปรุงกันนะครับ หาอะไรมาลองก่อน อ๋อ ทิ้งไว้ประมาณ4นาทีนะ หลังจากที่เราได้ผ่านมา4นาทีนะครับ ก็ได้ทำการเทน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นจะใส่อะไรก็ได้ครับก่อน ใส่ นะครับเครื่องปรุง ผักแห้ง แต่รู้สึกว่ามันจะมีเป็นคล้ายๆว่า เม็ดงากับ สาหร่ายนะครับ ที่เราได้ ใส่กัน ในถุงนี้นะฮะ ในถุงนี้มีเม็ดงากับสาหร่ายนะพอเราใส่ปุ๊บก็ใส่เครื่องปรุง เขาแหละปกตินะครับ ดูสีข้างในนะครับผม ค่อนข้างที่จะ รับประกันว่าเผ็ดแน่นอนนะครับ สีเข้มมาก ส่วนพอเราใส่เสร็จแล้วก็เราก็ เอาช้อนมา คนนะครับ ให้เข้ากันนะครับ ส่วนในถ้วยนี้นะครับ แน่นอนครับว่า มันไม่มีช้อนแถมมาให้นะครับ เราต้องหาช้อน ที่บ้านเองนะ ซ่อม ก็คนให้เข้ากันนะฮะ แต่ท่าทางจะเผ็ดมากเลย ดูจากสีแล้ว พอเวลาเรา คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ดูจากสีสันค่อนข้างรับประกันว่าเผ็ดแน่นอน ส่วน ถ้าเผื่อเราจะใส่เครื่องปรุงใส่ผักใส่อะไรก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับผมแต่ของผมมี เจ้านี้นะครับ ก็คือ ฟุตลองชีสนะครับมาใส่ เข้าไปผสมกับตัวนี้นะ ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะ เผ็ดอร่อยเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับสำหรับ หลังจากที่เราได้ชิมกันไปนะครับ สักพักหนึ่งแล้วก็ เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันนะครับ รสชาติ ของเครื่องปรุงนะครับก็รู้สึก ว่าเผ็ดตามฉบับเกาหลีนะครับ คือเผ็ดเหมือนกัน ส่วน เรื่องของเส้นก็ ถือว่านิ่มใช้ได้นะครับอร่อยมาก ครับพอมาผสม กับเครื่องปรุงเขาแล้วรู้สึกว่ารสชาติดีเลยทีเดียว ส่วน เรื่อง อื่นๆก็ ไม่มีอะไรตินะครับก็คือต้องติอย่างเดียวว่า ไม่มีส้อมแถมมาให้นะครับก็เอาเป็นว่า ขอให้คะแนนสำหรับตัวนี้ก็คือเป็น8 เต็ม 10เลยนะครับสำหรับ บะหมี่เกาหลีถ้วยนี้นะครับซัมยังนะครับรส ไก่เผ็ดนะครับเกาหลีก็ลองไปซื้อได้ตามห้างร้านทั่วไป ส่วน คลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันนั้นก็ติดตามกันต่อไปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ